โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาทำการอวดของเล่นกันดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับมีสินค้าต่างๆเนี่ยออกใหม่มาค่อนข้างเยอะเลยนะมีทั้งสินค้าธรรมดาแล้วก็สินค้าที่เป็น P-Bandai นะครับซึ่งถึงแม้ว่าผมนี่นะครับยังไม่มีเวลาในการต่อโมก็ตาม แต่ว่ายังไงครับเรามาเริ่มทำการอวดของเล่นกันดีกว่านะครับโอเค เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มจากอะไรธรรมดาธรรมดากันก่อนนะครับผมกับอย่างแรกสุดเลยครับนี่เลย SD Gundam World Hero นะครับ Verde Buster Team Member นั่นเองนี่ก็คือหุ่นลูกน้องของ Verde Buster Gundam ครับ ซึ่งแน่นอนว่าลูกพี่เนี่ยออกร่างอัปเกรดมาแล้ว ลูกน้องก็ตามมาติดๆนะครับผม โดยตัวนี้ครับจะมีรูปร่างแล้วก็ชิ้นส่วนเนี่ยเหมือนกับ Verde Buster ทุกอย่างเลยนะ แต่จะมีชิ้นส่วนบางส่วนเช่นส่วนหัวที่ต่างออกไปสติกเกอร์บางชิ้นที่ต่างออกไปนะครับผม แล้วก็มีอาวุธที่ให้มาต่างกันครับ โดยแน่นอนครับว่ากล่องนี้เนี่ยก็สามารถนำไปเล่นกับตัว Deluxe Set ที่ออกมาก่อนนั่นคือในส่วนการที่เอา part เท้ามาติดหรือเอา part หลังมาติดนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะมาดูนะครับว่าลูกพี่ของเขาเนี่ยเท่มากๆแล้วเนอะตัวนี้จะเท่ขนาดไหนนะครับ เรามารอดูชมกันดีกว่าครับกับ Verde Team Member นะครับ แล้วก็กล่องถัดไปนะครับต้องบอกว่าฟันกันจบมาครึ่งปีแล้วครับ แต่ว่าโมเพิ่งออกครับกับโนบุนากะกันดั้มเอเปียน Dark Mask Version นะครับผม นี่คือโนบุนากะครับในเวอร์ชัน Dark Mask หรือร่างที่ใส่หน้ากากดำเข้าไปเองเนอะซึ่งร่างนี้ครับต้องบอกนะครับว่าอย่างที่ผมบอกไปแหละ ในเรื่องเนี่ยสู้กันจบกับโจโฉไปนานมากๆแล้วนะครับผมจำได้ว่าจะประมาณเกือบครึ่งปีแล้วแหละเนอะแต่ว่าโมครับก็เพิ่งออกมานะครับผมโดยตัวนี้นะครับว่าเป็นเวอร์ชั่นย้อมสีของโนบุนากะตอนแรกสุดเลยนะ โดยตัวนี้ครับจะถูกเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีดำสีแดงเป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่ามันถึงจะเป็นการย้อมแมวก็ตามเถอะแต่ผมบอกว่าผมค่อนข้างที่จะชอบสีตัวนี้มากเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าตอนที่ต่อออกมาแล้วครับโนบุนากะ Dark Mask Version เนี่ยจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมโอเคเพราะงั้น ไปดูกล่องถัดไปกัน กล่องถัดไปครับบอกว่าเป็นกล่องใหญ่กล่องแรกเลยนะครับกับ นี่เลยครับ super minipla นะครับผมผู้กล้าสุริยันไฟเบิร์ดนั่นเองนะครับผมหุ่นยูชะเนี่ยนะครับในที่สุดผมก็ได้มาครอบครองสักทีครับ นี่เป็นสินค้ายูชะเรื่องที่ 2 ที่ออกมาต่อจาก ก่อนหน้านี้เป็นไม่ใช่เป็นกาโอไกก้าเนอะแล้วก็เป็นดักวอลนะครับและที่สุดเรื่องที่ 3 ก็เป็นไฟเบิร์ดนั่นเองครับผมซึ่งจริงๆกล่องนี้เนี่ยถ้าเกิดผมจำไม่ผิดคือร้านบอกผมนะครับว่ามีการ delay ในการส่ง คือตอนแรกเนี่ยจะมาพร้อมกับตัวกาโอมัสเซลนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยคือเหมือนกับมันถูก delay แหละก็เลยเพิ่งมาครับกับไฟเบิร์ดตัวนี้นะครับซึ่งนะครับว่าก็ยิ่งใหญ่อลังการมากครับกับไฟเบิร์ดเนอะสามารถประกอบร่างแยกร่างได้ต่างๆ มีด้วยต่างๆ มากมายครบถ้วนนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าไฟเบิร์ดเนี่ยครับจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมแต่แน่นอนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้มีเวลาในการต่อขนาดนั้นนะครับเนื่องจากว่าไฟเบิร์ดเนี่ยค่อนข้างต่อยากเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นไปดูกับกล่องถัดไปกันดีกว่านะครับ กล่องถัดไปครับผมบอกว่ามากันแบบเป็นแพ็คคู่นะครับกับ นี่เลยครับ 30mm ตัวใหม่นะครับผมกับ Esposito นะครับผม Alpha นั่นเองครับ แล้วก็ในสองตัว part อาวุธนะครับ Fantasy Weapon นั่นเองนะครับผม ในที่สุดครับหุ่นตัวที่ 3 ของฝ่ายสหพันธ์ครับ ก็ปรากฏตัวเรียบร้อยครับกับ Esposito Alpha ตัวนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยครับกับตัวนี้มีลูกเล่นครับในการแปลงร่างได้นะครับ เป็นรูปแบบยาน flight mode เนอะหรือสามารถนำอุปกรณ์อื่นๆครับมาประกอบร่างก็ได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยครับว่าแน่นอนนะครับว่าผมเชื่อว่าตัวนี้ครับเป็นหุ่นที่แข็งแกร่งมากแน่นอนเนอะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนรีวิวกันครับเราดูกันเดี๋ยวครับว่า Esposito ตัวนี้ครับจะมีลูกเล่นอะไรความสามารถยังไง และมีพลังพอไหมที่จะสามารถต่อกรกับเหล่าแม็กซิออนได้นั่นเองนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นถัดไปก็จะเป็นเรื่องของตัวอาวุธนะครับกับนี่ครับ Customize Weapon Fantasy Weapon นะครับผมซึ่งเป็นอาวุธที่ผมบอกว่า ดีไซน์ค่อนข้างถูกใจผมมากนะ มีทั้งปืนทั้งค้อนทั้งเคียวทั้งลูกตุ้มนะครับผม ต้องบอกเลยครับว่าเดี๋ยวอันนี้เนี่ยเราน่าจะได้ในหลายเลยแหละว่าอาวุธต่างๆครับต่อออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคแล้วก็กล่องถัดไปนะครับ กล่องใหญ่อีกกล่องหนึ่งนะครับผมกับนี่เลย สินค้าพี bandai นะครับโรบอททามาชิ atlas destroyer นะครับผม นี่คือหุ่นตัวเอกจาก Pacific Rim the Black นะครับ ภาคที่ฉายใน Netflix นั่นเอง ซึ่งกล่องนี้บอกว่าผมก็รอคอยมาอย่างค่อนข้างยาวนานตั้งแต่ผมสั่งร้านไปนะครับ แล้วก็ในที่สุดครับของก็มาสักทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่า atlas destroyer ในลายของโรบอททามาชิเนี่ยจะสวยขนาดไหนทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับผมโอเค แล้วก็ กล่องสุดท้ายนะครับ kyoukai senki ครับกับ miles jogan นะครับผมหุ่นพระเอกตัวที่ 2 ในเรื่องนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับว่าอย่างที่เห็นตรงภาพนี้นะครับเป็นหุ่นรบสาย sniper นะครับ ซึ่งปืนของเขาเนี่ยก็เท่มากๆเลยนะครับ รวมถึงลูกเล่นต่างๆของตัวนี้ครับต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากในเรื่องของจุดขยับต่างๆครับหรือลูกเล่นในการที่ว่าสามารถทำท่ายิงปืนแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ปืนจะเห็นว่ามีลูกเล่นต่างๆด้วยเช่นในเรื่องของการถอดขยับต่างๆนะครับผมตามรูปตัวนี้ที่ว่าสามารถใส่ในมือได้สามารถล็อกได้หรือสามารถปลดล็อกได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ครับต้องบอกว่าสวยงามมากแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าโจกันเนี่ยจะเท่ขนาดไหนนะครับจะเท่เหมือนในอนิเมะหรือเปล่านะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นะครับโอเคเพราะงั้นถามว่าเดี๋ยวอนาคตเราจะมีอะไรรีวิวกันบ้างนะครับอย่างแรกสุดเลย kyoukai senki นะครับกับโจกันนะครับผมหุ่นพระเอกตัวที่ 2 ในเรื่องนั่นเองนะครับเดี๋ยวตัวถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นเรกินะที่ออกมานะครับแล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็นในส่วนตัว 30mm นะครับสองกล่องคือ Esposito Alpha นะครับแล้วก็นี่เลยครับอาวุธ Custom Fantasy Weapon นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเป็นยังไงเนอะรวมถึงตัว Esposito เนี่ยผมอาจจะมีการนำไป custom กับอุปกรณ์อื่นให้กลายเป็นร่างใหม่ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องที่ 2 กล่องที่ 3 เนอะแล้วก็ถัดไปแน่นอนเลยครับ โรบอททามาชิครับ atlas destroyer นะครับ เรามาดูกันเถอะครับว่า atlas destroyer เนี่ยที่เป็นโรบอททามาชินะครับจะเท่เหมือนในการ์ตูนหรือเปล่านะครับผม ซึ่งผมต้องบอกเลยครับว่าน่าจะเท่มากๆแน่นอนเนอะแล้วก็ของใหญ่ของเรานะครับผมผู้กล้าสุริยันไฟเบิร์ดนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าผมอาจจะไม่ได้รีวิวเร็วๆนี้กับตัวไฟเบิร์ดตัวนี้แต่ว่าผมจะมีรีวิวแน่นอนครับเนื่องจากว่าเป็นถึงหุ่นรบผู้กล้าทั้งทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไฟเบิร์ดเนี่ยจะเท่อลังการขนาดไหน นะครับ แล้วก็ถัดไปแน่นอนครับผม SD Gundam World Hero 2 กล่องนะครับอย่างแรกเลยโนบุนากะ Dark Mask ครับ เดี๋ยวดูครับว่าต่อให้เป็นสินค้าย้อมแมวเนี่ย มันจะเท่เหมือนตัวเดิมหรือเปล่านะครับผม แล้วก็จะคุ้มค่ากับการรอคอยไหมที่ว่าออกมาแบบ delay มากๆเลยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายครับกับ Verde นะครับ Buster Team Member นั่นเองนะครับผมหุ่นลูกน้องของ Verde Buster กันดั้มนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวมาดูครับว่าหุ่นลูกน้องเนี่ยจะเท่ไหมแล้วก็ตอนที่ติดอุปกรณ์พิเศษเข้าไปนะครับจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ครับก็มีสินค้าที่ ไม่ใช่สิมันบอกว่ามีของที่ค่อนข้างเยอะมากๆเข้ามานะครับ เอาจริงๆคือตัวกาโอมาสเตอร์ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ครับผมรีวิวผมมีลงไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะกาโอมาสเตอร์เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ต่อนะครับ หรือตัวในส่วนของ Extreme Gundam Eclipse Phase ผมก็ยังไม่ได้ต่อเช่นกันนะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยงานยุ่งมากเลยไม่ค่อยมีเวลาต่อนะครับ แต่ว่ายังไงครับผมก็จะหาเวลานะเอามาต่อแล้วก็เอามารีวิวทุกคนดูกันนะครับว่าแต่ละอย่างแต่ละกล่องเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างนะครับผมเพราะงั้นช่วยอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวได้เห็นรีวิวกันแน่นอนนะครับผมโอเค เพราะฉะนั้นครับวิดีโอประจำวันนี้ก็จะมีเท่านี้เลยนะครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญครับอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย